เอาละครับ ตอนนี้ก็ช่อง BossTV C137 เกมมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเกม วันนี้จะมาถ่ายไร่ตามคำเรียกร้องที่บอกไว้ ที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าจะมาถ่ายไร่ มันถ่ายไม่เข้าเลยทุกคน ทุกคนมันถ่ายเข้าไหมเนี่ย เฮ้ยมีนกบินด้วย โอ้โห โอ้โห ถ่ายแบบ โอ้ กู กูจะตาย นี่มึงถ่ายอะไรใช่ไหม เฮีย นี่ผ่านมึงลงได้แค่นี้ละเนี่ยแม่ง กูถ่ายไม่ได้ ดินแม่งโคตรแข็งเลย ดินโคตรแข็งแล้วก็โคตรลึก มาเป็นตุ้ยติ้วติ้วกรรมมาเป็นตุ้ยติ้วติ้วใจ มาตุ้ยติ้วมาตุ้ยโตมาเป็นตุ้ยติ้วตอม เอาล่ะผมว่าน่าจะทำแค่นี้นะเดี๋ยวผมไปทำที่อื่นต่อ เพราะตรงนี้นายนะเขาจ้างมาแค่นี้จ้างแค่ขุดสระ ที่เหลือก็แค่เขาให้เขาไถ เอาขุดสระไปเยอะแล้ว ตรงนู้นก็ไม่ต้องไป ที่เหลือก็แค่เขาทำอันนั้นเอง เอาละพวกเรากลับกันเถอะ น่าจะเสร็จแล้วล่ะ เกมตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเกมเพราะมันอัดคลิปไม่ได้ยินนะ เอาละทุกคน ไป ถ่ายไล่ก่อนกลับแล้วกัน เขาจ้างมาตั้งล้านหนึ่ง ทำให้คุ้ม ตอนนี้รับเงินเรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่รู้ น่าจะรับเงินมาตั้งนานแล้ว เจม ได้ยินเสียงเกมอยู่หน่อยหนึ่ง ไวไฟไม่ค่อยมีเจม ที่ไม่ได้ยินเสียงเกม โอ้โห ผมขอขุดหน่อยหนึ่งนะ ก่อนที่จะทิ้งงานนี้ จะทำมาตั้งนานไม่สวย เย้ย เทกบแม่งเลย นี่ลึกเดี๋ยวคนมาตกปลาตกลงไปจมน้ำหายไปจบเลยกูต้อง กบหน่อยงั้น กบให้มันไม่ลึก มันไม่ลึกให้มันไม่ลึก มันไม่ลึกใช่ไหมเจม เจมได้ยินเสียงไหม เจม
คือเราเริ่มมีชื่อเสียงเราบอกเลิกได้เลย จนที่เราไม่รู้ว่าเขาหยิบอะไรแต่เราต้องการจะไปเพราะเรา
เฮ้ย
ก็ดูว่าเราจะไม่เปรี้ยวเลยนะ
จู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  อะไรอะไรอะไรเจมส์ อะไรเจมส์ อะไร พี่ไม่ได้ยินเสียงเจมส์
พี่จะถามคนดูเมื่อไหร่ว่าพี่จะลงความรวมตัวของ
เสียงมันเบามาก
พี่บอส
เอาละทุกคน ผมว่าจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันละน่าจะเสร็จแล้วนะ
แล้วพี่บอสจะถามเนี่ยว่าจะให้
ใช่เสร็จ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออเจมส์บ๊ายบายคนดูหน่อย ได้ยินเสียง บ๊ายบายดังๆ น่าจะบ๊ายบายแล้วล่ะ